รู้ไหมครับว่าโทมัสเอดิสันนั้นเคยมีความพยายามที่จะสร้างเครื่องมือหรือว่าโทรศัพท์ที่ใช้คุยกับคนที่ตุยไปแล้วได้จริง ๆ ครับ เชื่อไหมครับว่าเนี่ยเป็นแนวคิดแปลกๆของโทมัสเอดิสันนะครับ คนที่ทำให้เรามีไฟฟ้า มีเครื่องบันทึกเสียงไว้ใช้เหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ ความเชื่อแปลกๆของเขาก็คือเขามีความเชื่อว่าความทรงจำของมนุษย์ ถูกสร้างจากอนุภาคเล็กๆ ที่มีชีวิตมีสติเป็นของตัวเองครับ โอ้โห ล้ำลึกมากเลยนะครับ พี่แทบตามไม่ทัน ซึ่งในตอนนั้นนะครับเขาก็เรียกโดยเปรียบเปรยสิ่งมีชีวิตพวกนี้ว่ามนุษย์จิ๋ว ซึ่งพวกมันเนี่ยอาศัยอยู่ในสมองของเราครับ และเมื่อเราสู่ขิตหรือว่าตุยไปแล้วนะครับ พวกมันก็จะแยกย้ายกันไปอยู่ที่อื่น หรือที่เราเรียกกันว่าไปผุดไปเกิดนั่นเอง เอดิสันก็เลยมีความคิดว่าถ้าหากเราสร้างเครื่องมือที่มีความไวมากพอ บางทีนะครับอาจจะสามารถติดต่อหรือว่าสามารถจับสัญญาณของวิญญาณ ให้สามารถติดต่อกลับมาได้ เขาก็เลยรีบลงมือสร้างเครื่องมือที่มีชื่อว่า Spirit Phone หรือโทรศัพท์คุยกับคนตุยนั่นเอง ซึ่งหน้าตาของเจ้าเครื่องมือนี้นะครับมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะ และเขาก็ได้เริ่มทำการทดสอบกับตัวเองครับด้วยการนำขดลวดไฟฟ้านะครับมาพันรอบศีรษะของตัวเอง แล้วก็หวังว่าจะสามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานที่ตุยหรือว่าสู่ขิตไปแล้ว และผลลัพธ์เป็นยังไงรู้ไหมครับ ถ้าหากว่ามันใช้ได้นะครับ ป่านนี้เราก็สามารถโทรคุยกับญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้ใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันไม่เคยสามารถใช้งานได้จริงเลยครับ แต่อย่างน้อยนะครับมันก็เป็นแนวคิดนะครับ เป็นความเชื่อของโทมัสเอดิสัน แต่ถ้าหากว่ามันสามารถพัฒนาจนสามารถใช้งานได้จริง คุณคิดว่าคุณอยากโทรหาใครครับ คอมเมนต์ได้นะครับ